มาแล้วผลทดสอบมือถือระดับเรือธงหรือว่ามือถือตัวท็อปนะว่ารุ่นไหนเนี่ยจะแบตเตอรี่อึดที่สุดใช้ได้นานที่สุดนะผมแล้วก็ความร้อนน้อยที่สุดก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับก็เป็นประจำนะสำหรับเว็บไซต์ Techdroider นะที่มักจะนำมือถือระดับเรือธงนะนั่นก็คือมือถือแบบพวกรุ่นท็อปต่างๆจากแบรนด์ต่างๆนะผมนำมาทดสอบร่วมกับมือถือรุ่นอื่นนะครับและคราวนี้ตุลาคม 2023 มีมือถือระดับเรือธงออกมาอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ Pixel 8 Pro นะไม่พลาดที่ Techdroider จะนำมาทดสอบนะผมและมือถือที่เราจะนำมาทดสอบครั้งนี้ก็มีด้วยกัน 7 รุ่นด้วยกันนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะไปดูสเปคคร่าวๆของแต่ละรุ่นกันก่อนนะครับว่ามีสเปคคร่าวๆอย่างไรกันบ้างเริ่มที่ตัวแรกเลย Google Pixel 8 นะแบตเตอรี่ความจุ 4,575 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Tensor G3 หน้าจอขนาด 6.2 นิ้วนะครับผมตัวที่ 2 Google Pixel 8 Pro แบตเตอรี่ความจุ 5,050 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Google Tensor G3 หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วตัวที่ 3 iPhone 15 Pro Max แบตเตอรี่ 4,422 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Apple A17 Pro หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วตัวที่ 4 Galaxy S23 Ultra แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy หน้าจอขนาด 6.8 นิ้วตัวที่ 5 Xiaomi 13 Ultra แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 หน้าจอ 6.73 นิ้วตัวที่ 6 Oneplus 11 แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วและตัวที่ 7 Google Pixel 7 Pro แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชิปเซ็ต Google Tensor G2 หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วโดยในการทดสอบนะผมเขาจะนำเครื่องทั้ง 7 รุ่นมาวางเรียงกันเลยนะและชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม 100% ทุกเครื่องนะแล้วก็จะเริ่มวนการใช้งานนะเล่นเกม PUBG เปิด IG Facebook YouTube รวมถึงเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะผมวนเล่นกันเนี่ยรวดเดียวเลย 7 เครื่องนะแล้วก็จะมีการวัดระดับแบตเตอรี่เรื่อยๆแล้วก็วัดอุณหภูมิเครื่องเป็นระยะระยะนะครับและก่อนจะไปดูว่ารุ่นไหนที่แบตอึดที่สุดเริ่มจากอันดับสุดท้ายก่อนนะครับอันดับ 7 Google Pixel 7 Pro ใช้งานไปได้ทั้งสิ้น 9 ชั่วโมง 4 นาทีความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 42.4 องศาอันดับ 6 Google Pixel 8 Pro ใช้งานไปได้ทั้งสิ้น 9 ชั่วโมง 9 นาทีความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 42 องศาอันดับ 5 Google Pixel 8 ใช้งานไปได้ทั้งสิ้น 9 ชั่วโมง 47 นาทีความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 43 องศาอันดับ 4 Oneplus 11 ใช้งานไปได้ทั้งสิ้น 9 ชั่วโมง 48 นาทีความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 43.5 องศาอันดับ 3 Xiaomi 13 Ultra ใช้งานไปได้ทั้งสิ้น 10 ชั่วโมง 17 นาทีความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 47.4 องศาอันดับ 2 Galaxy S23 Ultra ใช้งานไปได้ทั้งสิ้น 10 ชั่วโมง 34 นาทีความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 44 องศาอันดับ 1 มือถือที่แบตเตอรี่อึดที่สุดนะผมนั่นก็คือ iPhone 15 Pro Max นะผมใช้งานไปได้ทั้งสิ้น 11 ชั่วโมง 12 นาที ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 46.9 องศานะผมจะเห็นว่า iPhone 15 Pro Max หรือว่า iPhone รุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ยาวนานมากๆนะผมแล้วก็เป็นรุ่นที่แบตอึดสุดๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 14 Pro Max หรือว่า iPhone รุ่น 13 Pro Max นะผมเรียกได้ว่า iPhone เนี่ยครองอันดับมือถือที่แบตเตอรี่อึดที่สุดมาโดยตลอดครับผมและผลอีกหนึ่งเรื่องที่น่าตกใจนะผมว่าทำไมแบตเตอรี่ Google Pixel 8 Pro ถึงหมดเร็วกว่า Pixel 8 นะผมแล้วก็ Pixel 8 Pro เนี่ยแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยทำไมแบตเตอรี่เนี่ยไม่อึดเท่า Google Pixel 8 รุ่นธรรมดานะผมซึ่งมีแบตเตอรี่ความจุเพียงแค่ 4,500 มิลลิแอมป์นะผมมันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีคำตอบนะผมเดี๋ยวต้องรอนักวิเคราะห์หรือว่ากูรูมือถือเนี่ยมาให้เหตุผลต่อไปนะผมแต่ที่แน่ๆเนี่ยความจุของแบตเตอรี่หรือว่าความอึดทนนานของแบตเตอรี่ Google Pixel 8 Pro เนี่ยถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของมือถือตัวท็อปรุ่นอื่นๆนะครับผมซึ่งมันก็จะกลับไปเป็นข้อคิดเห็นให้ Google พัฒนานะผมไม่ว่าจะเป็นปรับเรื่องซอฟต์แวร์หรือเปล่าหรือว่าฮาร์ดแวร์หรือว่าระบบระบายความร้อนหรือว่าอื่นๆนะมาจัดการให้ Google Pixel 8 Pro เนี่ยใช้งานได้ยาวนานกว่านี้นะเพราะว่าคนคาดหวังในระดับประมาณ 10 ชั่วโมงถึง 11 ชั่วโมงนะครับถึงจะคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะครับส่วนมือถือรุ่นที่มีอุณหภูมิร้อนที่สุดนะผมนั่นก็คือ Xiaomi 13 Ultra นะจับอุณหภูมิไปได้ทั้งสิ้น 47.4 องศานะผมเรียกได้ว่าร้อนทีเดียวนะรองลงมาก็ iPhone 15 Pro Max นะครับอยู่ที่ 46.9 องศาก็ร้อนน้อยกว่าลงนิดนึงนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นมือถือ 2 รุ่นที่มีความร้อนค่อนข้างสูง แต่ก็มีการระบายความร้อนนะค่อนข้างดีนะเพราะว่าเครื่องเนี่ยก็อึดทีเดียวแล้วก็ยังใช้งานโดยที่เครื่องไม่ดับหรือว่ามีปัญหาแต่อย่างใด และข้อมูลทั้งหมดนี้ก็มาจากการทดสอบของเว็บไซต์ Techdroider นะครับผมส่วนเพื่อนๆจะเลือกซื้อมือถือรุ่นอะไรก็สามารถนำไปเทียบเคียงเปรียบเทียบได้นะครับผมแต่ว่าอยากให้เลือกที่ฟังก์ชันการใช้งานของเรามากกว่าว่าเราใช้งานฟังก์ชันไหนเป็นหลักแล้วก็มือถือรุ่นไหนเหมาะกับเรามากกว่านะครับส่วนเรื่องแบตเตอรี่ความอึดอะไรเงี้ยเราสามารถชาร์จได้ตลอดอยู่แล้วนะผมอันนี้ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะผมอยากให้มองฟังก์ชันอื่นๆเป็นหลักมากกว่านะผมว่าเราใช้งานอะไรเป็นหลักอันนี้จะตอบโจทย์มากกว่านะเพราะว่าข้อมูลการทดสอบเนี่ยก็เป็นเพียงจุดเล็กๆของการเลือกซื้อมือถือนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ